ที่แม่อ้อมบอกอะค่ะ อย่างที่แม่อ้อมบอกอะมีอยู่แค่เนี้ยเนี่ย2 3 5ตัว5ตัวแม่อ้อมก็ไม่ทำเยอะอะเนี่ย พอดีอะมานั่งทำแค่ตรงนี้ ใจเย็นๆนะพาใจเย็นๆลูกนะพานะคะนภาขาใจเย็นๆนะคะ ลูกนี่นะนภาค่ะนางนภาค่ะ <laughs> สุดรักของจุนแม่อ้อม <laughs> นางนภานี่สุดรักเลยนะคะมือเนย แล้วมันไปไหนกันหมดโอเคถ้าอย่างนั้นแม่ทำแค่นี้นะ นภาเขานั่งข้างๆแม่อ้อมเนี่ยค่ะ เขาไม่กลัวนะคะเขาไม่กลัวแล้ว สงสารสงสารแม่อ้อมเราสงสารมันจับใจเลยแหละ นี่นางหนวดดำหายไปไหนไม่รู้เนี่ย นักรบเอ้ย นักรบ พอไหมลูกไม่พอกินอาหารเม็ดไปนะเนี่ยอยู่มุมเนี้ยออกไหมนภามาแม่เคาะให้ลูกนภาแม่เคาะให้ลูกอ่ะลูกอ่ะนภานี่ไปไหนล่ะคะอ่ะนภา อ้าว เอ้ยนี่เอาออกมาให้อยู่นภา นภา ยังระแวงอยู่ มันแค่ไม่ออกเหรอฮะยังโดดนำมันหายไปไหนเนี่ยของนี่ของจุนแม่ยายเห็นบอกว่ายายให้อาหารให้ข้าวแล้วแต่มันก็ยังมากินอยู่ นางโดดดำหายไป บ้านนู้นก็ไม่มีใคร เดี๋ยวไปเก็บให้หมื่นก่อนค่ะอนภาเธอไม่กินแล้วเหรอคะเนี่ย เธอเตรียมตัวจะไปอีกแล้วเหรอมันไปอยู่ตรงไหนของมันก็ไม่รู้เนี่ยมันไปอยู่บนเสาเนี่ยรอแม่อ้อมทุกวันมาแอบดูนี่มันจะเสานี่กับเสาเนี่ยสองข้างนะมันเห็นปุ๊บมันจะรีบโดดลงมาเลย <laughs> นางนภา <laughs> เนี่ย ลูกมึงอยู่ที่บ้านเนี่ยนภา ไปแล้ว ไม่รู้มันไปนอนตรงไหนของมัน สามแม่ลูกนั้นไปแล้วสองแม่ลูกนั้นไปแล้ว วันนี้เขาอิ่มกัน ยายเรียกกินข้าวกับปลาทูมั้ง แต่นภามันกินของมันอะเยอะเหมือนกัน กินเยอะเหมือนกันเตรียมไปแล้วค่ะ อ่ะไม่ต้องให้หมื่น ไม่ต้องให้นักรบมัน อ่ะนักรบเอ้ย นักรบอ่ะ แอบอยู่ช่องนี้ค่ะไอ้ส้มก็ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไปแล้วนางนภาเนี่ยเข้าไปรูนี่ค่ะเข้าไปรูเนี่ยไม่รู้มันไปออกตรงไหนของมันเนี่ย เนี่ยมันเข้าไปในรูนี่แม่ไม่รู้ตัวมัน ไปออกข้างหลังนู้นแต่บ้านนี้ก็มีหมานะก็ไม่กลัวนะมันก็ไม่กลัวนะ เออเอากับมันเถอะ เป็นไงหมื่น ฮะ อิ่มมาเดหาพี่หมื่น ไปไหนกันหมดแมว เงียบเหงาแล้วค่ะน้อยเหลือน้อยลงแล้ว นี่เหลือนางดำ ดำเดี๋ยวนี้สวยนะเนี่ยนางดำมันสวยดูไอ้นักรบเลยค่ะ จะคลี่ค่ะ วันนี้เงียบกันหมด แม่อ้อมจ่ายไปแค่5 ชาม ไม่เยอะ ถึงต้องมานั่งคุกที่นี่แล้วตอนเนี้ย ไอ้คู่นั้นก็นัวเนียกันเหลือเกินเนี่ยแต่ว่ามันเป็นตัวผู้กับตัวผู้ไม่เป็นไร มาสนิทกันนั้นน่ะพ่อลูกกันน่ะ นักรบ หุ่นหยองกอดส่วนเจ้า หมื่นก็คือเข้าไปนอนบ้านนี้แหละค่ะมันจะไม่ไปไหนเพราะมันทำหมันแล้วมันจะเข้าไปนอนแต่ในบ้านที่พี่ขายข้าวเขา